โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ภายใต้การดำเนินงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบห้า จังหวัด สี่พันเก้า ตำบล เกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สี่หมื่นแปดพัน ราย และนี่คือบทสัมภาษณ์และแนวคิดบางส่วนของเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่
คุณพ่อช่วยเล่าที่มาของโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ และทำไมถึงเข้าร่วมโครงการนี้คะ
ครับ กับผมนายดลชัยธนาคุณในฐานะ กำนันตำบลทุ่งแต้สิ่งแรกที่ที่ผมเข้าร่วมโครงการก็คือ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองยโสธร ได้ประชาสัมพันธ์ชวนเชิญ พี่น้องเกษตรกรที่ อยากจะ เข้าร่วมโครงการนี้ นะครับ โดยเฉพาะผมในฐานะผู้นำชุมชนก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกร นะครับที่จะเข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการนี้ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ การันตีว่าเราพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมโครงการแล้วถือว่า เป็น เกษตรที่ทำให้ชีวิตของเรา มี ความสุข นะครับมีความ ยั่งยืน ของพี่น้องเกษตรกรของเราตลอดไปครับ
ในฐานะที่คุณพ่อนี่ครับ เป็นเกษตรกรที่เขาร่วมโครงการนี้ คุณพ่อมีความคิดเห็นและกะสิ สะท้อนมุมมองต่อโครงการนี้จังไดเนี่ยครับ
คือตะกี้มองพออยู่บ่มองไงผม เฮ็ดให้มันเฮ็ดเชิงเดียวมันมันบ่ได้ประโยชน์หยังเลย อืมเพราะว่ามัน มันถ้าปีใดเป็นค่าเขาก็ได้ ถ้าปีใดบ่เป็นค่าเขาก็บ่ได้พอลงทุนอย่างเดียว ลงทุนหลายเพราะว่ามันมันไม่ขายทีเดียวนะ บัดนี้พอปลูกกล้วยปลูก ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกนี่มีพริกมีมะเขือแม่นบ่ล่ะเออปลูกแล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลา มีปลาแล้วก็มีงัวเลี้ยงเนี่ยแม่นบ่
ครับ
พอเอาฝุ่นเอาหยังใส่ ให้มันบ่ไงเขาบ่ซื้อปุ๋ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นไอ้อินทรีย์เนาะปุ๋ยอินทรีย์ไปเลย
หมุนเวียนในแปลงเรา
หมุนเวียนในแปลงเขา
ครับ
อ่า บาทนี้ หนึ่ง หน้าเขานี่ประมาณจักสามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดหน้าซ้ำนี่เห็นบ่ล่ะวันนี้บ่เลี้ยงปลาอีก เรามีมีที่ปลูกสร้างอยู่สักสิบเปอร์เซ็นต์จังซี่นะอืมในในที่ คือเขาเฮ็ดแบบพอเพียงเฮ็ดแบบนี้ไป นี่เราพอสนใจนี่ยังบอกว่าตัดสินใจ เขามา
เขาร่วมโครงการตัวนี้
แม่นถึงเขาเรื่องของการ
ครับ
โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว คุณป้าในฐานะผู้เข้าร่วมโครงการ มีมุมมองที่จะสะท้อนและมีความคาดหวังต่อโครงการนี้อย่างไรบ้างครับ
ในเรื่องของความคาดหวังที่ได้เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของตำบลทุ่งแต้ของเรานี้นะคะ ก็คือมีความคาดหวังว่าโครงการนี้จะต้องประสบความสำเร็จ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ที่เราเข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นพื้นที่ในการที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็คนในชุมชน แล้วก็ทั้งนี้เนื่องมาจากว่าโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากทางหน่วยงานราชการตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็น สำนักงาน พัฒนาที่ดิน สำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานประมงปศุสัตว์จังหวัด และก็สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธร ทั้ง หน่วยงานต่างๆเหล่านี้ หวังว่าท่านจะมาให้ในเรื่องของความรู้ แล้วก็ในเรื่องของปัจจัยต่างๆ ที่จะเอื้อให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ หวังสุดท้ายอย่างยิ่งจริงๆ ก็คือหวังว่าโครงการนี้เมื่อสำเร็จจะทำให้พวกเรามีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข มีความเป็นอยู่ที่มั่นคง และก็ยั่งยืนตลอดไปค่ะ